สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนค่ะ นุ้ยกลับมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน วันนี้นะคะมีฝนตกหนักมากหลายจังหวัดค่ะ เราไปฟังกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะคะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ในช่วงเช้าก็ยังคงตกในภาคอีสานและภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ฝนตกแช่ตกนาน และในช่วงบ่ายค่ำฝนเน้นหนักทางภาคเหนือตอนล่างและทางด้านตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคอีสาน ทางแถบขอนแก่น นครราชสีมา สุรินทร์ อุบลราชธานีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามด้วยนะ กดถูกใจและถ้าชอบก็แชร์ได้เลยค่ะ ทุกคนเขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศได้นะคะ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ และดันให้ร่องมรสุมนะคะ เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะ เข้าไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ด้วยค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก กับมีลมกระโชกแรงค่ะ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักนะคะ กับมีลมกระโชกแรง ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย น่าน พะเยา ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร และพิจิตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมหาสารคาม ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และชลบุรีค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เป็นพื้นที่สีขาวค่ะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนนะคะ ก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 60% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย